อย่างล่าสุดพรรครวมไทยสร้างชาติคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ค่ะ
รองหัวหน้าพรรคเขา กรณีแก้รัฐธรรมนูญปมจริยธรรมเนี่ยพรรค ประชาชนประกาศพรรค จริงๆถอยแหละ
อืม พักก่อน
เพราะไม่ต้องการให้ไปเป็นเงื่อนไขเดี๋ยวจะไปล้มแพ็กเกจอื่น ของการจะแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราถูกไหม แต่ก็จะมีคนบอกว่าในทำนองว่าปัญหาของประเทศมากมาย คุณธนกรเมื่อวานนี้บอก พรรคประชาชนดูจะวนอยู่กับเรื่องพวกนี้ คือวนอยู่กับเรื่องลบล้างผลพวงรัฐประหารแก้รัฐธรรมนูญแก้ยุทธศาสตร์ชาติเอ่ออะไรนะนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองวนอยู่กับเรื่องนี้ไม่สนใจปัญหาของประชาชนไม่สอดคล้องกับความรู้สึกของประชาชน
อืม
ที่เรื่องปากท้องหรือปัญหาน้ำท่วมเป็นเรื่องใหญ่คุณจะตอบยังไง
พี่ยุทธกลับไปดูแล้วก็เชิญชวนทุกคนนะครับกลับไปดูวาระการประชุมสภา วันนี้จนถึงปิดสมัยประชุมเรามีพรบหลายฉบับที่พรรคประชาชนเสนอ
อืม
เราแยกออกมาเป็นสามชุด
อืม
ชุดการเมืองดีเศรษฐกิจดีคุณภาพชีวิตดี
อืม
เรื่องเศรษฐกิจดีมีพรบแข่งขันทางการค้ามีเรื่องสุราก้าวหน้าเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่แน่นอน
อืม อืม
เรื่องคุณภาพชีวิตดีเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วพรบจัดสรรที่ดินประมูลที่ดินแก้ไขปัญหาหน้าบ้านให้ประชาชนทุกคนในประเทศนี้
อืม อืม
เรื่องการเมืองดีมีพรบ ระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม
อืม
ทำยังไงให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพทำยังไงให้กองทัพเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองในอนาคต
อืม
เนี่ยแหละครับเนี่ยชุดแพ็กเกจที่เรามีอีกเยอะไม่ใช่เฉพาะเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
เพียงแต่ว่าเนี่ยมันจะผ่านได้อาจจะต้องอาศัยเสียงสนับสนุนจากฝั่งรัฐบาลด้วย
อืม
ครับ
อืมซึ่งก็คงพักยากแล้ว เพราะเพื่อไทยก็ยังถอยเลย
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
เรื่องรัฐธรรมนูญอย่างที่บอกว่าเราใช้คำว่าพัก นะครับไม่ใช่ใช้คำว่าปล่อยเพราะว่าเรายังยืนยันว่ามีปัญหาอยู่ เพียงแต่ถ้ายังดันเรื่องนี้ต่อเนี่ยเดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยว
อีกซีกฝั่งหนึ่งเอามาเป็นข้ออ้างในการล้มแพ็กเกจที่เหลือเราอีกหกแพ็ก
ค่ะ
อ่ะ
เกจ
อ่าไหนๆมาผมถามอีกสักเรื่องหนึ่ง อ่าเรื่องพม่า กลายเป็นประเด็นใหญ่ในช่วงที่ผ่านมามากจริงๆ กระทบกระเทือนไหม
อันนี้ยอมรับตามข้อเท็จจริงว่ามีบ้างแต่ผมเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับคะแนนเสียงการเลือกตั้งเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันมันมันใกล้กันเกินไปแต่
คะแนนนิยมพรรคอ่ะ
คะแนนนิยมพรรคผมก็คิดว่าไม่ได้มีเป็นนัยสำคัญที่บอกว่ามีบ้างเนี่ยคือบางทีลงไปในพื้นที่แล้วจะเจอประชาชนบางท่านที่เขาเข้ามาบอกเราจริงๆ
อืม อืม
ซึ่งเขาได้รับฟังความคิดความเห็นแบบนั้นมา
อืม
หน้าที่ของเราก็คืออธิบายนะครับซึ่งประเด็นเรื่องพม่าเนี่ยสิ่งที่เราสื่อสารมาโดยตลอดคือการยอมรับตามข้อเท็จจริงว่าวันนี้เนี่ยมีชาวพม่าอยู่ในประเทศไทยหลายล้านคน
อืม อืม
แล้วจำนวนมากเหล่านั้นเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่ในระบบอยู่นอกระบบ
อืม
พออยู่นอกระบบก็มีปัญหาที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเก็บสวยบ้างไม่ได้ถูกแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดบ้าง
อืม
เพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าทุกวันนี้ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามีแรงงานชาวพม่าอยู่ในประเทศหลายล้านคนมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่เอากลับเข้าสู่ระบบเพื่อที่เราจะได้จัดการปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ดียิ่งกว่า
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องสื่อสาร
อืม อันนี้คือเรื่องแรงงานถูกไหม
ครับ
อ่าการเข้าระบบก็แปลว่าได้สิทธิ์ตามกฎหมาย
เฉพาะสิทธิกฎหมายใช่ครับ
อย่างที่ควรจะได้ ถูกไหมฮะแต่มันมีเรื่องผู้ลี้ภัยอะไรต่างๆด้วยซึ่งพรรคคุณถูกโยงไปหมดเลยถูกไหม
ก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์บ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นมากกว่าจากที่ผมได้ยินในพื้นที่เนี่ยคือมีความเข้าใจผิด
อืม อืม
ว่าจะให้สิทธิ
อืม
แรงงานเท่ากับคนไทยในฐานะพลเมือง
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากกว่าต่างหาก
ครับ
นะครับ
อ่ะถือว่ามาตกลงจากนี้เป็นต้นไป ยืนยันที่ผ่านมาไม่ขวัญเสียไม่ท้อถอย ถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมหลายประเด็นที่ผมลองไล่ถามดูเนี่ยนะ ในโซเชียลคุณก็จะเจอแล้วถูกไหม
ครับ
ในสิ่งที่ก่อนหน้าคนอื่นเขาก็ไม่ได้ทำขนาดนี้ตอนนี้เขาก็มีการใช้โซเชียลเต็มที่จุดแข็งของพรรคก้าวไกลในอดีตคือเรื่องโซเชียลถูกไหม
ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนสำคัญ
ผมคิดว่าโซเชียลมันเป็นแค่ช่องทางในการสื่อสารนะ
อืม
สิ่งที่สำคัญกว่าคือความคิดของเรา
อืมอ่ะ
แนวคิดของเราครับ
ขณะเดียวกันเลือกตั้งครั้งที่แล้วเขาก็ไม่คาดคิดว่าคุณจะมาขนาดนั้น ครั้งต่อไปเขาเต็มที่แน่ บางที่ก็ตกลงกันได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ ที่จะสู้กันอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วหรือยังไงคุณเท้ง
ถ้าจะบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเหมือนเป็นม้ามืดเขาไม่ทันระวังตัวเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่จริงเพราะว่าตอนอนาคตใหม่เราเป็นม้ามืดจริงตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเราอยู่นอกสายตา
อืม
อืม
เพราะนั้นพอเราได้ผลมามาเป็นก้าวไกลผมว่าสนามก้าวไกลการเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยทุกคนเต็มที่หมดแล้วนะฮะ
อืม
แคมเปญแลนด์สไลด์ต่างๆทุกคนเต็มที่หมดแล้ว
อืม
เพราะนั้นผมคิดว่าในการผลการเลือกตั้งปีหกหกที่บอกว่าเราได้มาเพราะเขาไม่ทันระวังเนี่ยไม่จริง
อืม ไม่จริง
ไม่จริงแน่นอน ตั้งแต่สนามที่แล้วเนี่ยทุกคนเต็มที่หมดแล้ว
อืม
เราชนะมาในยามที่ทุกคนเต็มที่
ครับ
ไม่ใช่เขาประมาท
ไม่ไม่ใช่แน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นมีความมั่นใจที่จะไปสู่ปีเจ็ดสิบก็เลยประกาศแคมเปญอะไรนะทททอ่ะ
เท้งทั่วไทยค่ะ
อ่าเท้งทั่วไทยคุณจะเดินสายกันใช่ไหม
ครับก็เป็นกิจกรรมที่ตั้งใจให้คุณเท้งไปเจอกับพรรคด้วยสมาชิกพรรคซึ่งคุณเท้งตั้งใจจะไปทุกจังหวัด
อืม อืม
ซึ่งทางผมเองก็ต้องวางวางให้เป็นนโยบายให้ทุกจังหวัดจัด เจอสมาชิกสัมพันธ์
อืม
แล้วให้คุณเท้งได้ไปเจอนะครับพร้อมกับเจอคณะทำงานจังหวัดทุกจังหวัด
อืม ครับ
ซึ่งคณะทำงานจังหวัดก็ถือว่าองค์คาพยพที่สำคัญของพรรค
อืม
อืม
ที่ผ่านมาคุณเท้งยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอสักเท่าไหร่
อืมอ่าส่วนคุณเท้ง อ่าก็ไม่ เขาเรียกนะไม่จิตตกใช่ไหม อ่าผมอยากจะถามเรื่องนี้เนี่ย
ตอนนี้ เดินหน้าทำงานพิยุทธอย่างทททเนี่ยครับ
ไม่เป็นบางคนก็ขวัญเสียโอ๊ยตายหามาเพิ่งอุ๊ยแพ้อีกแล้วให้แพ้อีกแล้วให้โพมาอีกไว้
ไม่ เสียสมาธิตรงนั้นไม่ได้เลยพิยุทธทททเนี่ยหนึ่งปีนะฮะหนึ่งปีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดพิยุทธลองเอาสามร้อยสิบห้าวันหารเจ็ดสิบเจ็ด
อันนี้จะทำเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ภายในหนึ่งปี
ไปทุกจังหวัด
หนึ่งปี
อันนี้ผมตั้งเป้าไว้ในใจนะครับจะพยายามทำให้ได้แปลว่าทุกๆห้าวันเนี่ยหารแบบคร่าวๆนะทุกๆห้าวันผมต้องไปหนึ่งจังหวัด
อืม
อ่า
ผมคงไม่มีเวลาเสียสมาธิกับเรื่องอื่นก็เดินหน้าเต็มที่อย่างเดียว
อ่าเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป
ครับ
เจอเจออะไรก็เจอ
ครับ
กับสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยเจอคุณก็จะเจอนะในโซเชียลเนี่ยคุณเห็นใช่ไหมเดี๋ยวนี้แทบจะรายวันเลย
ก็เอากลับมาเป็นข้อปรับปรุงแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อไม่เสียสมาธิครับ
อ่ะ ในโอกาสนี้ข้อสามคุณรักษาจุดยืนอุดมการณ์พรรคถูกไหม
ครับ
ในโอกาสนี้ถ้าเกิดคุณทำได้ เป็นระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงครึ่ง ถามล่วงหน้าได้ไหม
ณตอนนี้นะครับถ้าถามว่าจะรวมกับพรรคใดได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเร็วไปที่จะตอบเพราะทุกๆพรรคเนี่ยพอเข้าสู่สนามเลือกตั้ง เขาจะต้องขึ้นเวทีดีเบตถูกถามเรื่องจุดยืนทางการเมือง
อืม
ถามเรื่องนโยบาย เพราะนั้นณตอนนั้นเนี่ยพรรคประชาชนถึงจะสามารถตอบได้ว่าจุดยืนทางการเมืองและนโยบายของใครที่ไม่สามารถรวมขั้วกับเราได้จริงๆ
ถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกเหรอ
พี่ยุทธครับผมเข้าใจว่าประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของสมการทางการเมือง
อืม
นะครับผมเข้าใจว่าประชาชนทุกคนรวมถึง voter ของพรรคประชาชนด้วยนะเขาเข้าใจเรื่องสมการทางการเมือง
อืม อืม
ครับเพราะนั้นเนี่ยกว่าจะตอบเรื่องนี้ได้จริงๆเนี่ย ผมว่ากว่าจะเข้าสู่สนามเลือกตั้งถึงจะตอบได้
รวมไทยสร้างชาติรวมได้ไหม
อันนี้ก็ไม่น่าได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> พี่พี่ยุทธอย่าถามอย่างนี้เลยดีกว่า
ผมว่า ไปรอก่อนการเลือกตั้งดีกว่า
ไปรอใกล้ๆดีกว่า
ไม่ พรรคที่น่าคิดมากภูมิใจไทย
ครับ ก็รอรอณตอนนั้นดีกว่าอย่างนี้ผมตอบอย่างนี้พี่ยุทธที่ผ่านมาเนี่ย
เอาไม่ ปกติพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเป็นพรรคที่ชัดเจนตลอดเวลา
ตอนตอนนี้ผมตอบชัดเจนได้พี่ยุทธตอนนี้เลย
ว่า
การเลือกตั้งปีหกหกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เราปฏิเสธเขาแต่เขาปฏิเสธเรา ถูกไหมครับเขาบอกว่าไม่สามารถรวมกับพรรคการเมืองที่เสนอบางนโยบายได้ ถูกไหม
ใช่
อ่ะเพราะนั้นมันไม่ได้
เป็นทางการนะเป็นทางการนะ
มันไม่ได้เป็นปัจจัยของเราด้วยนะครับบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเลือกไม่เลือกเขานะเขาก็เลือกไม่เลือกเราเหมือนกันเพราะนั้นนะตอนนี้มันก็ไม่แฟร์ที่จะถามทางฝั่งเราอย่างเดียว
อืม
ผมผมถึงบอกว่ามันต้องรอเข้าสู่สนามเลือกตั้งแล้วมันต้องถูกถามทุกพรรคว่าจุดยืนแต่ละพรรคเป็นยังไง
อืมพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ก็เช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกันรอเข้าสู่สนามการเลือกตั้งแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
อืม อ่าเพราะฉะนั้น แต่ถ้าวันนั้นสนามการเลือกตั้งประกาศยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับคือสิ่งที่เรายืนยันมาโดยตลอดสัญญากับประชาชนก่อนเข้าคูหาเป็นยังไง
อืม
หลังคูหาต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะทุกคำพูดบนเวทีดีเบตคุณน่ะส่งผลถึงการกาคะแนนเสียงของประชาชน
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณพูดแบบนึงเขากาลงคะแนนเสียงให้หลังเลือกตั้งคุณไปทำอีกแบบ
อ่ะเข้าใจตรงกันเดี๋ยวรอดูคุณจะเดินทางเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ภายในหนึ่งปีกับแคมเปญที่ชื่อว่าเท้งทั่วไทยตอนนี้กรรมาธิการติดตามงบเนี่ยมอบหมายให้คุณสุรเชษฐ์ใช่ไหม ไปเป็นประธานแทนคุณแล้วเนี่ย
ครับผม
รอการโปรดเกล้าเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ก็วันพรุ่งนี้วันวันที่หนึ่ง
เออเอาออกมาแล้วเหรอฮะ
ออกมาแล้วครับพรุ่งนี้
เอากำหนดเอาไว้แล้วพรุ่งนี้จะเป็นว่าเป็นผู้นำฝ่ายค้านจะเป็นทางการ
ครับ
แล้วก็จะได้อภิปรายคิดไว้ว่าจะอภิปรายท่านนายกรัฐบาล นายกรัฐมนตรีรัฐบาลแพทองธารเนี่ยไม่ไว้วางใจไหม
มีแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้เรามีเนื้อหามาแล้วบางส่วนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมแต่ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้
อืม อืม
ซึ่งมีการประมาณการกันเอาไว้ว่าน่าจะเป็นประมาณช่วงต้นปีหน้า ครับ
โอ้ให้เวลาเยอะนะ
ก็ต้องให้ครม.ชุดใหม่มีเวลาทำงานนิดนึงครับพี่
อ๋อต้นปีหน้านี่ปลายปีแล้วลืม
ต้นปีหน้า
ต้นปีหน้านี่ไปนี่ตุลาแล้วค่ะจะตุลาละ
เหลือเวลาอีกประมาณ สามสี่ เดือนครับ
อ่าต้นปีหน้านี่เองใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
มีแน่
ครับ
อ่ะตามกระดู